ที่หมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัย,ยังพระขวาสักเกสุวิหาราติกับปิรัวัุสมิงมหาวะนีมหาตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัจเตหิพิขุสเตหีสัเพเหวะอาร,าห,ารหันเตหิพราสัยจาโรโกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหติ พระขาวาันตาังทัสนายะายพิคุสังทันจักอัทธโอจัตุน,นังสุทธาวาสกายิกานังเฮวานังเอเอตพระโหสิอายังโอพระขาวาสกเกสุวิหรารติกาปีระวัตุสมิงมหาวเนมหาหตาพิคุสันเทนะสัจจิงปัญจมตเตหิ พิคูสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิภาสาหิจะโรจะโรกัฏาตุหิเทวตาเยกุยนะสันนิปัตตาโหติภาควันตังทัศนายะพิขูสังคจจะยันูนะไม่ยัมปีเยนะภาควาเตโนปสังกะมยามะอุปสังกะมิตวาภาควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามันติ อถ้าโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพราวาปุริโสสามินเชตังสามินชิตังวาพาหังปะสาระยะปะสาิตังวาพาหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทาวาสาวาส,าสุเทเวสุอันตาราหิตาพระขาวะโตสุราโตปาตุระหังสุอ้าโโหตาเทวตาปะฟาวันตัง อภิตวะเทตวาเอกามันตังอัธัมสุเอกามันตงนัง,ตงทิตาะโหเอกาเทวตาพาะวะโตสันติเกอิมังคาทางังอภาสสิมหาสามโยปาวะนัสมิงเทวกายาสามาคตาอาะคตัมหะอิมังธรรมะสามยังหักภัคิตาเยวะอปปรัาศาศาสชิตาสังคันติ อาะโขอัปปาราเทวตาพระคขวันโตสันติเกอิมังคาทางอาภาสิตัตตวะพิขาโวสม,มาธาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะสารถิวะเนตานิขัเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อ่ะาโขอัปราเทวตาพระขาวะโตสันติเกอิม ah ังพรทังอภาสิเฉตวาคีรังเฉตวาปะวีคังอินทัคีรังโอหัจจะมะนเชาเตจารันติสุทธาวิมราจกขุมาตาสุธันตาสุสุนาคาติ อัะธโขอปาราเทวตาพระวาโตสันติเกอีมังคาธารัมอัภาสิเยเกจิพุทังสารานังพระตาเสนาเตพระมิสันติอปายะคูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติอัทธโโภพระวะตภพระวาภพ,พิขูอามันเตสิ เยปุเยนะพิกเ,เวทัสัสุโลกาธาตุสุเทวตาสานิปต,ติตาสนิปติตาหติดตถาคตังทัสานายะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิกเ,เวอะเหสุงอะติตัมัทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิาขาขวันตานังเอตาปรารามเยวะ เทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาราหิเยปิเตพิขเวปวิสันติอะนาคตามานางอาราหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพกพระเขาวันตานางเอตา,ารามายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาราหิอาจิตคิสามิ พิขเวเทวกายานางังนามานิกิตายิสสามิพิขเวเทวกายานางังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานางังนามานิตังสุนาหถสาธุการมนาสิกะโรธะปัสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิกูพระวะตโตอัจจโสสุงพคะวะเอตตาท้าวุจัก สิโรกะมนุตกัสมิััถาภูมมาตัทธิตาเยสิตาคิริคาพรังปหิตตาสามาหิตาปุถุสีหาวะวิสันลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนาสาสุทธ,ธาวิปัสสนามะนาวิราปิโยปัญจ,จสัตเต ยัตวาตวันีานกาปีลวาวัทาเวต,ตัโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนีระเ,เววตเทวกายาอภิกันตานตาเต,ตวิชานาะถะพิกโวเตจะอตะาตปามะกรุงสุตวาพุทธสาัสสานังเตสังปาตุระหุญาณังอมันุสาน,สาสานะ ทสนางอเปเกสะสะมัธาขุงสหัสังอัฐะสัตตริงสัตตังเอเกสะหัสานังอมนุนสานะมัทถุมัทถสุงอเปเกนันทะมัทถขุงนันอเปเกนันตะมัทถขุงที่อปเกนันตะมัทถขุงที่สานสภาพะผู้ดาอภุงเป็นจะสัพพัง อภินยายาวะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามาตยิสถาสาวเกสาสนีราเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาถพิโวเยโวหังกิตายิสามิขีราหิอนุปปัสโซ สัตตสหัสสาวะยัขาภูมิกาปิละวัฏถวากาปิละวัฏถวาจีติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสษสศโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวานังาะสหัสสานิมวตายักขาานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสษสศโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวานัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันณะวันโตยะสัสิโนโมทามานาอภิกามงพิคูนังสมิติมวะนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทามานาอภิกามงพิคูนังสมิติมวะนัง กุมพิโลราชาค้าหิโกเวปุลัสสะนิเวศนงังเพยโยนังสัตสหัสสังยักขายักษานังปายุรุป,ปาสติกุมพิโลราชาคิราชาค้าหิโกโสปาคสามิติงวนะนังปุริมจัตทิสังราชาทตารลโถ,ถปะสาสติขันทภานัง อาทิปติมหาราชายาสสิโสกุตาปิตัสสะพาหาวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอาภิกามุงพิกูนังสัมมิติโมนะาทักขีนันจากที่สังราชาวิรุณหวิรุฬหโหตปัะสารสัตติ กุมพันธานางอาธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตัสสะพาหาโวอินทานามามหาปาราอิทิมันโตชุตติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนังสามิติงวานังปัชชิมันจะที่สังราชาวิรูประโขปัสสาสติ นาคานังอาทิป,ปติมหาราชายาสาศิโสปุตตาปิตัสสาภาวโรอินทานามามหาปาราอิทิมโตชุตติมัโตว,วันนาวันโตยาสาิโนโมุทามานาอภิการมุงพิกุนังสม,มิติวังอุตารัญจที่สั่งราชากุเวโรตับปะสาสติยักษานันอาทิป,ปติมหาราชายาสาศิโสปุตตาปิ ตาสะพาหะโวอินทานามามหาปาราอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยัสัสิโนโหทามานาอภิกามุงพิคุนะสมิติงมานันปุปริมะทิสันทาตาระถโธทัาคีเนนะวิรุณหโกปชัชฉิเมนะ วิรูปโขปูเวโรอุตารังที่สังสัตตาโรเตมหาราชาสัมมนตาจตุโรทิสาทัฏฐะมานาอัฏนสุวเนกาปิกละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากูเทนทุเวเทนทุวิทูจะวิทุโตสหะจันทานโนกาไม่เสถโธจากินนุมันทุนิมันทุ จัปปนาทโทโอปะมัญโยจักเทวสุตโตจัจจัมาตาริจาตาิตตเสโนจัคันทัโณนโรราชาชนโนสโกอาคูปัญจสิขโขเวเจเรวะติมพรูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทัาสหาราชุพิโมทามานาอภิกามุงพิคุนางสมิติงวานัง อาคูอาธาคูนานาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพระรัตตาราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตารถาจะอาคูนาคายะสสีโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนัเยนาคาราเชสาหัสหาหารันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธาจักขูเวหาสัตยาเตว,วานาชชาปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามันอภายนตถานาครา,าชาน,นามาสีสุปนาตโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปปวะาหายันตานาคาสุปันาสาระนมะก,กังสุพุทธนัน ชิตาวชิตราหัตเทนะสามุทังอสุราสิตาพาตโรวาสะวเสเตอิธิมันโตยาัสาสินโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสาหัสาตันจะ พระริปุตตานังสะเพเวโรจามกามามกานามกาสันในหิตวาพระริงเสนาหุพระธะมุกาขมางสมโยคะสมโยธานิพัฒนติพิขุพัฒนเตพิขุนางสามิติงวานังอาโปจะเทวาปัทวีจะปวีจเตโช วายโยตหาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมาโสโมจะโสโมจะยักษ์สาสหะเมตาการุนากายกาอาคูเทวายะสัสศีโนทัสเตทัาธากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันน์วันโตยะสัสศีโนโมทามานาอภิกามุ พี่ขูนังสาม,มีติงวะนังเว็นทูจะเทวาสาหารีจะัสมาจะทุเวยามาจาันทสูปานิสาเทวจาจันทามาคูภูรักิตาสุริยสูสุริยสัส สุริยสัตสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักตานิปุรักิตวาอาคูมันทภาราอากาวาสูนังวาสโวเสโโสโกปาคะปุรินทโทท่าเสเตทาสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามาน อภิกามุงพิขูนังสัมมิติงวานังอาาัฏฐาภูสาหภาูเท е วาชาลามกขิต<ส>ศิขาริวะอริปักาากาจะ<า>โรชาจาอ<า>ุม,มาปุภานิภาสิโนวะร <หา S 1> ุณาสหธรรมาจาัตุชาจาัจุตตจากเน,จกนชจเนชกา สุเยารุจิลาอาคูอาคูาควาสาวานนสิโนทัเศเตทัา,าธากายาสัพเพน,ะนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาะวันโตยะสสิโนโมทามานาอาภิกามุงพิขูนังสมิติงวานาัส,มนมาาสามนัมานามหสัมมานามานุสสาม,มานุสุตตาคิดถาปะทูสิกาอาคูอาคูาคมะโนปะทูสิกา อะคาคูหาระโยเทวาเยจโรโหิตาวาสิโนปาราคามาหาปาราคาอาคูเทวายาสส,สิโนทะเสเตทะสัพา,า,ากายาสพเพมานตาวานนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนวันโตญาส,สสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขุนจะมิติงวัานา สุากากรุมหาอารุณาอาคูเวค้านาสาสหาโอทาคัโอทาตะคคยะหาปาโมขาอาคูเทาวาวิจักขนาสัทา,า,ามตาสัทามตาหาราคชามิสกาจัยะส,สสิโนทนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภาิวสติ พาเสติพาสัา h a g ا ي สัเพนาณาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตย่าสัสสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิขูนังสมิติงวานเขมิยาตุสิตายามากัฏฐา,าจะยสัสสิโนรัมพิากาลามะเศถฐาโชตินามาจักอาสาวะ นิม,มานะราติโนอ,า,อา,าคูอะถาคูปะระนิม,มิตาทะเสเต,เตทะสัพากายาสัเพนะนาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสาสิโนโมทะมานาะอาิกามงพิขูนังสัมมิติงวะนะสัทเถเตเทวานิกายาสัเพนนาตตะวันนิโนนามันนะวะเยนะ อาคันจงเยจันเยสัธิสาสาหาปาวุทาชาติมักีรังโอขาตินนะมานะโอขาตินนะมะนาสะวังทักเขนมโมขะตะรังนาคังจันทังวะ อะสิตาติตังสุพราม,มาปรมารามโตจัปปุตตาอิทิมโตสาหาสะจันงกุมาโรติสโ,รสโสจักปะโสปาคะสามิติงวานังสหะสา,าสะพรม,มโรกานาังมาหาพรหม,มาพิติทัติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสม,มากาโยยัสสิโสชาเสาเซธา อิสราอาโูปันเจกวะสะวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสััมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันนาหัสสะมันทียังเอถาคันนาหถาคันทถา ราเเคนะพ,นพันทะมัทธุวโวสามันตา,ตาปาริวาเรธะมาโวเทมาโวมุนจิตะโกจินังโกจินางอิติตตตาตัตมหาเสโนกันนาหาเสนังอเปาสายัยิปานินาตาระมาหาจะสารางังกัตวานะ เระวังยะขาปาวุสโกเมโคธทานายันโตสุกสวิชุโกตัทาโสปัจจุทาวติสังกุทโธอาศยังวเสอาศยังวะเสตันจากสับพังอภิญญายะววากิตวานะจักภุมาตโตอามาตยิสัทธาสาวเกสาสเนีรัเตมาราเสนาอภิกันตา เตวิชานาถาพิเขาวโวเตจะอาตาปะมะการุงสุต,ตวาพุทธะสะสาสานาังวิตาระเคหิปะากามุงเนสังโรมปิอินชายุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายาสัสิโนโมทันติสาหะภูเตหิสวะสาวกาเตชะเนสุตตาติ